สวัสดีครับผมแมงครับฟู Channel นะฮะปซอก็กลับมาแล้วนะฮะ
นี่ไงเอาเลย มาแล้ว
อะไร
ใครมาไปทำบ้านกูวะ
อะไรนะ
เก็บดูนี่น่ะดูสภาพนี่น่ะ
ทีนี้อ้า อ่ายิ้ม เดินยิ้มมาเลย
วันไหนวันนั้นเลย
เปล่า
อ่า
อ๋อ
ทำแล้วก็ทำไม่เลยน่ะทำไมไม่รู้จะเก็บ
นี่
รู้อยู่ว่าจะมาวันนี้
อืมโดนด่าเต็มเต็ม
โดนด่าเต็มๆเอาละด่าลูกชายแล้วนะ
รู้อยู่ว่ามันจะมา
อื
FC ครับ
ม
รู้อยู่ว่าจะมาทำไมไม่ทำให้เรียบร้อย
แมงตะปูรีบเก็บเลยแมงตะปูเสียไม่ได้ต้องทับอย่างเดียว
เออ เออ
เดี๋ยวกูจะได้เอาอีกลูกให้
อืมโดน
เอาละ
ทำอะไรไม่เรียบร้อย
หลายคนหลายคน
หลายคนเลยทำไมไม่เก็บล่ะฮะทำไมไม่เก็บ
แมงตะปูกูกูมาให้เขาด่าโดยเฉพาะ
เออ
ก็นั่นน่ะทำไมไม่เอาไปนั่นน่ะเอา
เลย
อะไรอ่ะ
ไว้ให้ใครเก็บ
โอ้ยเจ็บอ่ะ
อ่าเจ็บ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 อืม
เอาไว้ให้ใคร
เอาไว้ให้ประสอบบน
แล้วจะโดน
เอาไว้ให้ป้าซอยบ่นนะ
บนดิ
อ่ามีอะไรมาบ้างวันนี้
ไม่ต้องมีไปน้ำมาถาม
หงุดหงิดมันหมดเลยนะ
เด็ก
อ่า
มาถึงนี่ระเบิดลูกใหญ่เลย
โอ้ระเบิดลูกใหญ่เลยนะ
แมงกะพูโดนเป็นคนแรก
อืม
ใครมาก่อนคนนั้นก็โดน
นะฮะ
อ้าว เรานึกว่าเราคนเดียว
อืม
มีด้วยเหรอ ได้ยินเสียงเหรอ
อืม
อ้าว
มันทำอะไรกันไม่รู้เนี่ยโลกกุลาไปหมดเลย
เพราะเหนื่อย
ป้าซอของขึ้นมาถึงของขึ้นเลย
เหนื่อย
ของขึ้น
เออ
ไปเลยสองตัวนี่ก็เลยไปเลยอารมณ์เสีย
นี่นี่นี่
โอ้ย
ป้าซอไปซื้อตู้เย็นมา
ไปให้ไกลๆเลย
อ่าปตอซื้อตู้เย็นมานะอ่า
แม้กระทั่งหมา
เออ ปลาซอมีตู้เย็นด้วย
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสียนาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร
ลอตเตอรี่ก็รู้ว่าไม่ถูกกับใครตรวจเนี่ย รู้ว่าไม่ถูกก็ไปทิ้ง
อ้าวใครตัว
อ้าวผ่านอีก ผมไม่รู้
ด่าแม้กระทั่งลอตเตอรี่ ใครตรวจลอตเตอรี่แล้วมาทิ้งเกลื่อนไว้นี่
เออ
เออถูกไม่ถูกก็ทิ้งสิไปทิ้งใส่ขยะสิ
เออ
มันเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าเอาไปตรวจซ้ำอีกทีดิ
เก็บไว้ให้ยายซอต้มบอก
เออ
เราอาจจะทิ้งรางวัลที่หนึ่งให้เจ้าก็ได้
ไปเก็บไว้ให้ต้มบอก
เออ
เออ
ว่า
แล้วค่อยจะเป็นลม
ยายซอมาถึงนี่มันต้องแบบนี้เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
เป็นเอกลักษณ์จุดขาย
นะบ้านแทบแตก สุดท้ายนะดาแทบตายผัดกับข้าวให้กินเฉย
อืม อืม
อ่าปซอจะทำกับข้าวให้กินอ่า
เออ เอาสั่งเลยแมงกะพรู
อะไรเนี่ย
ฮะ
อยาก
ไม่เถอะแล้วตอนนี้นะไม่มีอารมณ์ทำแล้ว
อยากกินอะไร
ไหนขอตู้เย็นหน่อย
อืม
ตู้เย็น
สิ ขอตู้เย็น
อืม
นี่
หน่อย ขอดูตู้เย็นหน่อย
ไปซื้อตู้เย็น
โอ้ ไปซื้อตู้เย็น
ไปซื้อตู้เย็น ในที่สุดป้าซอหายไปหลายวัน เราพยายามลากเอาไปฉีดวัคซีนต่างๆ
อ่า
นานาไม่ยอมไปกลัว
อ่า
ในที่สุดพลาดท่ากลับบ้านเขาจับมัดมือมัดเท้าไปฉีดวัคซีน
เฮ้ย
งานเข้าดิมาไม่ไหว
เรื่องจริงเหรอ
อ
เออ
เอาไปฉีดวัคซีนมาแล้วเหรอ
ญาติพี่น้องเขารวบเอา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 
เออ โอ
ไม่
แขนทั้ง้ขาเอาไปฉีดเลย
เขาไม่ยอมยายไม่ให้ขึ้นมาเลย
อ่
เออ
ถ้าไม่ฉีดไม่
า
ยายบอกถ้าไม่
ให้ขึ้นมา
เออ
ฉีดนะ ไม่ยอมให้มาบ้านอีกเลย
ไม่ยอมไม่ยอมให้มา
โอ้
โอ้
เออเขาก็
ย
นะฮะ
เลยใช้วิธีการมัดมือมัดเท้า
โหหายไปนานโดนจับฉีดยาเลย
บังคับเลย
อุ้มไปโรงพยาบาลเลย
อืม
อ๋
เอาไปจิ้มวัคซีนมา
อ
แกก็เลยมาไม่ไหวตอนแรกแกจะมาวันจันทร์
อ่า
อ๋อ
อ่า
เออ
ไม่ใช่มาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ทีนี้แกมาไม่ไหวเนื่องจากแก
อ่าเป๋อืม
โดนจิ้มมา
เอ๊ะ
อ่านั่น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 โดน
อ่าได้ได้ได้
อ่า
เสียงสองก็มานะ
เอ๊
อ่า
เสียงสอง
อ่
ะ
เออ
าเป็นจะไดยายอีเมเป็นจะไดอีเม
ไป
เออ
เปรี้ยวกระแจมด้วยนะเปรี้ยว
คอยกินหอดหลาย
อ่า
นี่
เอาพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆ
เปรี้ยวอย่าแจมด้วยนะ
เออ ไปแล้วนะฮะ
อ่ะครบนาทีแล้วรีบไปเลยนะ
ป้าซอ
นะครับ
เดี๋ยวขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อตู้เย็น
มันไม่ใช่
อันนี้นะ
ฮะ
เรื่องของเรื่องนะจะเอาตู้เย็นของ
พี่เสือ อ่า อืม
ที่บ้านนะมันมา
อ่า
ยายก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ซื้อเครื่องเล็กให้แก
อ๋อ
อืม
ก็แต่ว่าเอาไปเอามา เครื่องนั้นมันใหญ่เกินแล้วมาตั้งตรงไหน
โอ
เออ
เพราะมันเป็นสอ้งชั้นเหมือนของที่นี่แหละ
แล้วก็เอามาให้ผมก็ได้ปะซอ
ก็เลยก็เลยโอ๊ยไม่เอาหรอกเอาอันเล็กนี่แหละเอาไปตั้งอันใหญ่ก็ไว้ให้แม่เหมือนเดิม
เออ เออเออ
อื
พอเอามา
อืม
ม
แล้วมันก็เกะกะที่นะนะ
อ๋อ นึกว่ามาให้ผม
ไม่
อ๋อเหรอ
ก็เลยเอาอันเล็กมา
เออนะ
ก็เอาเล็กดีกว่าเพราะว่ายังไงก็มันขี้เกียจแกะ
เ
กล่อง
อืม
ออืม
อีกน่ะ
อืม
ในมือป้าซอนี่เหมือนจะไม่เคยเห็นนะคะทุกคนนะ
อ๋อ ได้ใหม่เหรอ
โอ้ยไหนไหนขอดูหน่อยขอ
โอ้ นะ
งงแงงงงแงง
ดูหน่อย
อืม
งองแงงงองแงง
ใครให้มาปะซอ
ไหนไหนขอดูซิ
ใครให้มา
หัว
เฮ้ยไปแอบดูตอนไหน
อ๋อ ผัวสิบแปดเหรอ
หัวสิบแปดหาได้แล้ว
เออ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะ
เออ FC ครับ
กลับบ้านสามสี่วันนะคะเนาะ
กลับไปสามสิบวันนี่ผัวเด็กนะครับสิบแปดปีนะฮะ
งงแงงงแงง
อ้าวนะครับเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไปนะฮะ
หัวสิบแปดเอ๊ะ
อื
คิดถึงไหม
ม
เอ๋ลูกรัก
เตลูกรัก
อ่าผัวชื่ออะไรปะซอฮะ
ป้าซอ
ไม่บอก
นะฮะมีการเขินด้วยนะเออ
คิดว่าป้าซอไปเที่ยว
อ้าว
ใครจะ
อืม
ผมนึกว่าป้าซอกลับมาไม่ได้
นะ
ไม่มี
อืม
ยายไม่ให้มา
รถกลับ
อืม
เพราะแต่มาแต่เมื่อวานยายบอกว่าไม่ให้มาให้ดูอาการก่อน
อืม อ่าฮะ
อันนี้ฉีดเข็มหนึ่งใช่ไหมป้าซอ
ฉีดเข็มหนึ่งรู้อย่างนี้ก็ฉีดตั้งนานแล้วจ๋าไม่มีอาการอะไรเลยมีแต่ง่วง
ป้าซอไปฉีดวันไหน
ง่วงแล้วก็กิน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 
เออเหมือนกัน
อ่าเออ
โอ้แสดงว่าป้าซอแข็งแรง
ส่วนใหญ่ก็ง่วงง่วงหิวหิวๆนี่แหละ
นิ้ว
กินอย่างเดียวกินทั้งวันเมื่อวานนี่น่ะ
อืมก็ปะซอก็กลับมานะนะฮะ
ฉีดวัคซีนอะไรปะซอ
ไม่รู้อะไรหมอฉีดให้หลาน
เอา
อ่า
หลานเป็นหมอที่อนามัยมันฉีดให้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรไม่รู้
คลายแล้วค่ะคลายพวงตอนนี้คลายพวงมาลัย
อืม
ไฟเซอร์บอกหลานบอกว่า
ไฟเซอร์นะ
น่าจะเป็นไฟเซอร์
เพราะว่า
ตอนนี้เหลือ
อืม
พวงมาลัยมันมีของไม่มา
ส่วนใหญ่เป็นไฟเซอร์
หลานหลานบอกว่าไปโรงพยาบาลก็จะไม่รักษา
ไม่มาสู่หรอก
นะฮะ
เอาป้าซอกลับมาพร้อมใครนี่
ก็ญาติพี่น้อง
หลานบอกว่ายังไงนะ
ใช่มีใครบ้าง
พี่น้อง
หลานว่ายังไงนะ
หลานบอกว่าไปหาหมอลำบากเพราะว่าถ้าไม่ฉีดยา
อ๋อญาติพี่น้องใน FC นะ
พี่น้อง
เขาจะไม่ให้เข้า
ถ้าไม่ฉีดวัคซีนเขาจะ
ใช่นะฮะ
โรงพยาบาลที่
ไม่ให้เข้าโรงพยาบาล
มาส่งถึงที่นะ
เออเขาบอกว่า
เออ
FC
เหมือนกับพม่า
อ่า
เขา
เออ
นี่นะ
จะเป็นคนเถื่อน
อ่า ถ้าใครไม่ฉีดวัคซีนเขาไม่ให้เข้าไปรักษา
อืม
ยายก็บอกว่า
ตัวในโรงพยาบาลนะ
เปรี้ยว
ถ้าไม่ฉีดก็ไม่ต้องขึ้นไปเขาไม่ให้ขึ้น
อ่า
เออ
ไป
อ่
เออ
แล้วก็ฉีดก่อนแล้วก็ให้ขึ้นเมื่อวานนี้แกก็ไม่ให้
า อ๋ อ
คนเยอะไหมตอนไปฉีดคนเยอะไหม
มา
คนเยอะไหม
คิวยาวไหมรอนานไหม
ไม่มีไม่มีเพราะว่าเขา
ไม่มีใช่
อ่า
สบาย
ไหม
ฉีดครบกันหมดแล้วเหลือใหญ่ชอ
สบายเขาฉีดกันหมดแล้วเหลือแต่ยายซอ
อืม
แล้วตอนตอนก่อนไปฉีดป้าซอเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ร้านบอกไม่ห้ามกินกาแฟ แต่เผอิญวันนั้นน่ะกินกาแฟไปตลาด
อ่า อืม
อืม
บ่ายบ่ายสองโมงก็เลยกินกาแฟนอนไม่หลับทั้งคืนเลยตีหนึ่งตีสองก็ไม่หลับ
อืมฮึอ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
แล้วแล้วได้ทำใจไหมก่อนไปฉีด
ก็ทำใจนะกลัว
อ่า
แต่พอฉีดแล้วโอ้โหรู้อย่างนี้ก็ฉีดตั้งนานแล้วจ้ะ
อ่า
นั่นแน
หลับตาไหมได้หลับตา
อ่า
่
ไหมตอนฉีด
ไม่ได้หลับ
เฉยๆเลย
เจ็บไหม
เฉย
เฉยๆนะฮะ
เจ็บไหม
อ่า
ๆหลานเจ็บอยู่นะตอนฉีดน่ะแต่
อ่า ตอนฉีดมันก็จะปี๊ด
อืม
แต่ว่าหลานบอกว่า
เหมือนมดกัด
รอก่อนให้กินน้ำจนหมดขวดนึงก็ให้รอครึ่งชั่วโมง
โอ
อ่ารอดู
แล้วก็
้เราดู
อาการ
แล้วก็ให้ดูอาการแล้วก็ค่อยกลับ
อาการ
อืมฮึ
อืม
ก็เลยไม่เห็นเป็นอะไรเลยพอกลับมาก็จะง่วงอย่างเดียว แต่ปากก็หิว
อืม
อยากนอนอย่างเดียว
อืม
จะนอนอย่างเดียวแล้วก็กิน
อืม
กินแล้วก็นอน
แล้วมีไข้ไหม ฉีดหลังจาก
มีไหม
ไข้ไม่มีไม่มีอาการอะไรมีแต่
เข็มแรก
โอ้
ปวด
อืม
แข็งแรงมากเลยป้า
หัว
อืม
ปวดหัวนิดหน่อยก็กินพารา
ซอ
ปวดหัวกินพาราหายเลย
อืม
ครับ
แต่ว่าพอตื่นเช้ามาแขนตรงที่ฉีดน่ะปวดอยู่นะ
อืม โอ
ปวดแขนแต่อาการ
อื
้
ม
อย่างอื่นไม่มี
อื
อ่า
ม
อาการไม่มี
วันนี้พร้อมขายไหม
อืม
ก็เป็นอาการ
วันนี้หายกลัวเรียบร้อย
น่า
ปกติ
แล้วใช่ไหม
จะขาย
ทั่วไป
ขายอยู่นะ
หายกลัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมการการฉีดวัคซีน
สบายตัว แล้วค่ะ
เขาเขานัดเข็มสองหรือยังเขาบอก
ยัง
อ่าฮะ
หรือยัง
เขานัดกันที่ยี่แปด
อื
ยี่สิบแปดเดือน
เม
ม
ไหนเม
ษา
โอ
ษาอ๋อ อีกเดือน้นึง
อ่า
โอ้ยเล่นสงกรานต์ได้งั้นเล่นสงกรานต์ได้ก่อน
อีกหนึ่งเดือนนะฮะเขาจะนัดไปอี
มีสงกรานต์ด้วยเหรอพี่เฟื่อง
อ่ะเล่นกันเองนี่แหละ
กรอบหนึ่งนะฮะป้าซอ
โอ้
สงกราร
เนาะนะครับ
เราก็สาดในกกอก
สงกรารเมษาวันที่ยี่แปด
อืม
สงกรานต์ในกกอกนี่แหละ
แต่ว่าถ้าเราฉีดเข็มสองไปฉีดแถวนี้ก็ได้เนาะไม่ต้องไปฉีดที่
ได
ได้ที่
ชี
้
ไหนก็ได้
ชี
ได้ฉีดที่ไหน
อ่ะเมื่อกี้ยังคุยเรื่องตู้เย็นไม่จบเลยข้ามไปเรื่องฉีดวัคซีนตู้เย็น
ชีที่ไหนก็ได้นะ อ่า
เนาะ
สรุปเป็นยังไงมายังไงเนี่ย
ตู้เย็น
ก็บอกว่า
อืม
บอกกับยายว่าจะเอาตู้เย็นของที่บ้านมา
เออ
ยายเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ซื้อเครื่องเล็กให้เขา
ซื้อเครื่องเล็กให้เขาแล้วเอา
อืม
เออ
ไอ้ไอ้เครื่องใหญ่ที่บ้านมา
เอ้า ไม่ได้
เออ
แล้วปสบอกว่ายังไงทีนี้
ไปโรงเรียนเหรอ
พอเอามาตั้งเลย
ฮะ
เอ๊ะ อันนี้มันก็ใหญ่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ใหญ่
ก็เลยขี้เกียจรื้อ
ไปไป อ่าเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ
ของออก
ที่เกิดเรื่องของออก
ป้าซอก็
เออ แล้วก็เลยเอานี่แหละยายก็
อ่า กลับมาแล้ว
ซื้อใหม่
เลยบอกว่า
นะครับ
อ้าวเขาจะเอาตู้เย็นเล็กเขาบอกว่ามันเปลืองไฟตู้เย็นใหญ่อ่ะ
อ่านะฮะมีตู้เย็นแล้วก็ มีทองที่มือนะฮะ ก็มากับญาติพี่น้องนะครับเนาะวันนี้
เขาก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วจะซื้อมาแล้วแล้วเขาไม่ให้เขา
ป้าซอจะพร้อมขายนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับผม
ก็เลยขี้เกียจรื้ออะนะขี้เกียจรื้อของออกขี้เกียจอะไรนะ